อ้าวคิงกูคมคือหน่องมึงอย่ามาตองกูเด้อมึงอย่ามาตองกูเด้อโอ้ย เพิ่นว่า เคล็ดลับ <laughs> เคล็ดลับจ้ะพี่น้อง คิงคมคือหน่องอย่ามาตองกูเด้อเพิ่นบอกนะคะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้า เมื่อนี้มานะจ้าพี่น้อง แล้วมามาเห็นเพิ่นบาเพิ่น เพิ่นเจ็บเห็ดเพิ่งจ้าพี่น้องเห็ดเพิ่งเข่า เห็ดเพิ่งขมเห็ดเพิ่งขาลายนะคะ พี่น้อง ยายม้วนก็ได้จะใกล้เข้าดงนี่เบิ้งจ้าพี่น้องจะไปเบิ้งเห็ดนะคะ ว่าสิมีพอจ้าพี่น้องปกติมันออกนะคะ แต่ว่าเพิ่นเอาเมือแล้ว เห็นเพิ่นเมือแล้วจ้าผู้ละกตา พี่น้องจ้า มาไปรุ่นก็ยายม้วนกันจ้ามื้อนี้สิได้บ่ได้เข้าป่าเบิ่งนะคะ เก็บเห็ดเพิงค่ะ ตามมารุ่นตามมารุ่น เพิ่นก็หาไปเบิดเลยจ้าพี่น้อง อุ้ยเมื่อเช้านี่ เห็นเพิ่นเอาไปขาย นี่หัวน้ายายม้วนนะคะเป็นปลาเห็ดของยายม้วนเองจ้าเพื่อนๆแต่ว่าเพิ่นเจ็บแตกไปเบิดเลยค่ะ นี่เรือเพิ่น พี่น้องค่ะ โอ้ยดอกงามๆยายม้วนเห็ดหัก นี่ค่ะ นะคะ ยายม้วนเห็ดหัก พี่น้องค่ะหาต่อเบิ่งอีกสิได้บ่ นะคะ เข้าเจ้ามาเต้เศร้าผุนพี่น้องเพิ่นจะว่าเอาไปขาย ยายม้วนถึงว่าเอาไปลากเห็ดยายม้วนมาตัวเนี้ย ยายม้วนบ้า นะคะ มือวานนี่มานาอยู่นะคะพี่น้อง แต่ว่าพอวานขับรถนี่จาก ก็ได้ต้องไป ก็ได้ต้องไปน้ำเพิ่น ต้องรีบไป เพราะว่าเพิ่นเอารถเมื่อบ้านนี้จ้าจ้ะพี่น้องเจ้าของบ่มีรถกลับ ก็ต้องได้กลับน้ำเพิ่นนะคะ นี่จ้ะ ได้เด้สองดอกสามดอกถ้าเพิ่นบ่มาเอาก่อนก็สีสางหลางอยู่เด้พี่น้อง ปีกายนี่ม่วนมาข้างหลังอยู่นะ ปีกายนี่ พ่อบ้านเพิ่นปั๊มกุกไม้ พ่อบ้านเพิ่นปั๊มกุกไม้ ทับ ทับไปนี่ เขาเจ้าก็ยังปีนพี่น้องปีนเอาเบิดล่ะ ปีนไปจนหมด ค่ะพี่น้องเห็นบ่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งนะคะ <laughs> ยายม่วนโคมปลาอยู่จ้ะหมูแดงกับหมูแดง เฮ้ยหมูแดง โอ้ยหมูแดงสูมหัว พี่น้อง หมุนหมูแดง นี่ดอกน้อยหนึ่ง โอ้ย พี่น้อง นี่ค่ะ นี่เพิ่งเขา โอ้ยเคลียร์ ต้นซักฟ้า พี่น้องจ๋า นี่ม่วนแพ้ยังคัก เด้อต้นซักผ้าฟ้านี่แห้งบริใส่เกือบบุดมา นี่ค่ะ ซับนี่ก็เอา นะคะมาสายๆจ้ะพี่น้องจนมาสี่โมง นะคะยายม้วนมาสี่โมงเพราะว่าเขาเจ้าไปเห็นเพิ่นขายแล้วไปลักเห็ดกันมาบ่ยายม้วนปะ ปกติมันออกหลายนะคะเคลียร์หักจ้ะพี่น้อง โอ้ยเคลียร์ดอกหักสองดอก พี่น้องจ้า ยายม้วนเคลียร์ดอกหักสองดอก เดี๋ยวจังตัดขาเนาะค่ะ เห็ดนี่เกิดคือยายม้วนน้ำสมาวางนะคะพี่น้องน้ำเสื้อมาปล่อยไว้ แต่ว่า เอามาปล่อยดีคนไว้เป็นได้กับโบวิดจ้ะเพิ่นก็ตามมาเจ็บคือเก่าจ้ะพี่น้อง หัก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 อุ้ยนี่แต่ต้นสักฟ้าจ้ะพี่น้อง ยายม้วนจะรอดบ่ คิงกูคมคือหนองมึงอย่ามาตอมกูเด้อจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้า สวยๆดอกนึง พี่น้องเมื่อวานมาเครียดแฮง มานาอยู่นะคะก็มาอยู่ไฮข้างนี่แหละค่ะ มานาอยู่ แต่ว่าบ่เข้าป่า บ่เข้าป่าเครียดให้พ่อบ้านแฮง นะคะ ขับรถ ติดรถซะยายม่วนบอกว่าคอยสิไปเก็บเห็ดอยู่เด้อ นี่ค่ะดอกหนึ่ง คอยสิไปเก็บเห็ดอยู่เด้อเพิ่นว่า ขาเป็นขาขาเป็นขา ห่างๆเลยจ้าเพราะว่าเพิ่นเก็บไปแล้ว พี่น้องจ้า ขาเป็นขา เพิ่นเขาเห็ดเพิ่นเขา พี่น้องจ้า เอา ตีเอาแล้ว ตีเอาแล้ว ต้องคอยหา โอ้ยมีดอกนึงพี่น้อง โอ้ย นี่ดอกนึง โอ้ย สวยๆ เอาเห็ดมาปล่อย ปล่อยเชื่อไว้แต่ว่าคนอื่นมาเก็บเอาหมดจ้ะพี่น้อง โอ้ยยุงพี่น้องจ้ะ ก็เหลือเพิ่นเอาบอกเอาดอกสองดอกเก็บ เห็ดดอกเดียวนี่แหละจ้านะคะ ก็เก็บไป เดี๋ยวก็ได้แกงจ้ะพี่น้อง ปุ่นกระตายยายม้วน ทิ่มไว้ปุ่นจ้ะพี่น้อง โอ้ยหมดจ่อหัว เอ้ย หมดจ่อ ดอกน้อยน้อย โอ้ยซักฟ้าก็แต่มันหลาย พี่น้องจ๋าเจ้าม่วนยิ่งแพ้ แพ้ปลาซักฟ้า รอบก่อนนี่โอ้ยนี่นอนให้นะคะคัน อ้าวคิงกูคมคือหน่องมึงอย่ามาตองกูเด้อมึงอย่ามาตองกูเด้อโอ้ย เพิ่นว่า เคล็ดลับ <laughs> เคล็ดลับจ้ะพี่น้อง คิงคมคือหน่องอย่ามาตองกูเด้อเพิ่นบอกนะคะ
ก็จะเจ็บเล็กเจ็บน้อยเก็บเห็ดดอกเดียวนี่ละจ้าพี่น้องจ้า เก็บเห็ดดอกเดียวก็สิได้แกงอยู่นะคะ ไปจ้าพี่น้องลุ้นกันต่อค่ะ เอาเอาพี่น้องเดินไปเดินมานะคะ ก็มาพ้อเป็นไข่ไข่จ้ะพี่น้องจ้าเห็ดระโงกบ่จ้า นี่ค่ะไข่ เป็นไข่นะคะพี่น้องแต่บ่ทันใหญ่จ้ะ บ่ทันใหญ่ใจเลยยายม้วนบ่เอานะคะ นี่ค่ะเห็ดระโงกจ้ะพี่น้องสี
มื้อนี้ดูท่าจะบ่หมานพี่น้องมาพ่องไม่ก็มีแต่หม่องเคลียร์จ้ะ เคลียร์เบิดจ้ะพี่น้องเคลียร์ คนหาอยู่หากินนะคะ ข่อยก็หาเจ้าก็หาจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยเพิงเบิด หม่องที่ยายม้วนว่าบ่ทันเบิ่งนะ